สวัสดี วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องการเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ไปฟังกันเลย ก่อนอื่นเลย เราขอเกริ่นนำก่อนว่าจากการศึกษาเกี่ยวกับสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก เราทราบแล้วว่าประจุไฟฟ้าทำให้เกิดสนามไฟฟ้า และกระแสไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก นอกจากนี้ยังทราบอีกว่า เมื่อฝักไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงผ่านขดลวดตัวนำ จะทำให้เกิด อี เอ็ม เอฟ เหนี่ยวนำในขดลวดตัวนำนั้น เจมส์ คลาร์ก แม็กเวลล์ ได้รวบรวมแนวคิดเกี่ยวกับไฟฟ้าและแม่เหล็ก โดยนำเสนอในรูปแบบของสมการคณิตศาสตร์ว่า สนามไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงตามเวลาทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก และสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงตามเวลานั้นทำให้เกิดสนามไฟฟ้า โดยสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กมีทิศทางตั้งฉากซึ่งกันและกัน แม็กเวลล์ได้ทำนายว่ามีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากการเหนี่ยวนำอย่างต่อเนื่องระหว่างสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก โดยเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วประมาณ สามคูณสิบ ยกกำลังแปด เมตรต่อวินาที ซึ่งเท่ากับอัตราเร็วของแสงนั่นเอง
สเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดต่างๆ ในสเปกตรัม แม้มีแหล่งกำเนิดและการตรวจจับที่ต่างกัน แต่ทุกคลื่นมีสมบัติที่สำคัญเหมือนกัน โดยเคลื่อนที่ไปในสุญญากาศด้วยความเร็วแสงคือ สามคูณสิบ ยกกำลังแปด เมตรต่อวินาที และมีการส่งผ่านพลังงานไปพร้อมกับคลื่น ปัจจุบันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งที่เกิดในธรรมชาติ และที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต มีหลายช่วงคลื่น ดังนี้ค่ะ คลื่นวิทยุ เป็นคลื่นที่มีความถี่ในช่วง สิบ ยกกำลังสี่ ถึง สิบ ยกกำลังเก้า เฮิรตซ์ แหล่งกำเนิดมาจากประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่แบบซิมเพิลฮาร์มอนิก ใช้ในการสื่อสารและสาระบันเทิงไปยังผู้รับ สามารถเลี้ยวเบนผ่านสิ่งกีดขวาง และสะท้อนกับบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ได้ แบ่งออกเป็นสองระบบ ได้แก่ ระบบ เอ เอ็ม และระบบ เอฟ เอ็ม ระบบ เอ เอ็ม เป็นการผสมสัญญาณเสียงเข้ากับคลื่นพาหะ โดยที่สัญญาณเสียงจะไปบังคับให้แอมพลิจูดของคลื่นพาหะเปลี่ยนแปลง ความถี่อยู่ในช่วง ห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์ ระบบ เอฟ เอ็ม เป็นการผสมสัญญาณเสียงเข้ากับคลื่นพาหะ โดยที่สัญญาณเสียงจะไปบังคับให้ความถี่ของคลื่นพาหะเปลี่ยนแปลง ความถี่ในช่วง แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ รังสีอินฟราเรด มีความถี่ในช่วง สิบ ยกกำลังสิบเอ็ด ถึง สิบ ยกกำลังสิบสี่ เฮิรตซ์ แหล่งกำเนิดมาจากวัตถุร้อนและก๊าซร้อน คุณสมบัติคือสามารถทะลุเมฆหมอกหนาทึบได้ ใช้ประโยชน์ในการถ่ายภาพดาวเทียมเพื่อดูพื้นผิวโลก ป่าไม้ ภูเขา แม่น้ำ และใช้เป็นการควบคุมระยะไกลหรือรีโมทคอนโทรลกับเครื่องรับโทรทัศน์ แสง มีความถี่ในช่วง สี่คูณสิบยกกำลังสิบเอ็ด ถึง แปดคูณสิบยกกำลังสิบสี่ เฮิรตซ์ เมื่อรวมแสงทุกช่วงความยาวคลื่น จะกลายเป็นแสงปกติที่มนุษย์เราสามารถมองเห็นได้ หรือเรียกว่าแสงขาว วิสิเบิลไลท์ จากสูตรความยาวคลื่น แลมบ์ดาเท่ากับ ซี ส่วน เอฟ จะเห็นว่าความยาวคลื่นแปรผกผันกับความถี่ คลื่นไมโครเวฟ เป็นคลื่นที่มีความถี่ในช่วง สิบยกกำลังเก้า ถึง สิบยกกำลังสิบเอ็ด เฮิรตซ์ แหล่งกำเนิดมาจากประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่แบบซิมเพิลฮาร์มอนิก มีคุณสมบัติสะท้อนผิวโลหะได้ดี จึงใช้ประโยชน์ในการตรวจจับความเร็วรถยนต์ ใช้ทำอาหาร อุ่นอาหาร ใช้ถ่ายภาพพื้นผิวดาวเคราะห์ นำไปใช้เป็นเรดาร์ในการหาตำแหน่งยานพาหนะ
ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ คือเรื่อง polarization ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ สายอากาศโทรทัศน์ที่อยู่ในแนวดิ่ง เมื่อส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไป สนามไฟฟ้าจะเปลี่ยนแปลงทิศกลับไปกลับมาในแนวดิ่งเสมอค่ะ จึงกล่าวว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้เป็นคลื่นโพลาไรซ์ในแนวดิ่งสำหรับสายอากาศที่อยู่ในแนวระดับ เมื่อส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไป สนามไฟฟ้าจะเปลี่ยนแปลงทิศกลับไปกลับมาในแนวระดับ คือเป็นคลื่นโพลาไรซ์ในแนวระดับนั่นเองค่ะ Polarization ของคลื่นแสงนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งออกมาจากสายอากาศโทรทัศน์ เป็นคลื่นโพลาไรซ์เพราะสนามไฟฟ้าเปลี่ยนทิศกลับไปกลับมาในแนวเดียวกันเสมอค่ะ แสงก็จึงถือว่าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ แหล่งกำเนิดคลื่นแสงโดยทั่วไป เช่น ดวงอาทิตย์ หลอดไฟ จะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งสนามไฟฟ้ามีทิศตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่นเสมอค่ะ ไม่ว่าคลื่นจะอยู่ณตำแหน่งใด แต่สนามไฟฟ้าของแสงที่ส่งออกมาจากดวงอาทิตย์ มีทิศต่างกันมากมาย ดังนั้นแสงจากแหล่งกำเนิดแสง จึงเป็นแสงไม่โพลาไรซ์ค่ะ แสงไม่โพลาไรซ์สามารถทำให้เป็นแสงโพลาไรซ์ได้หรือไม่นะคะ ศึกษาได้จากแผ่นโพลารอยด์เป็นแผ่นพลาสติกที่มีโมเลกุลของพอลิไวนิลแอลกอฮอล์ฝังอยู่ในเนื้อพลาสติก และแผ่นพลาสติกถูกยึดให้โมเลกุลยาวเรียงตัวกันในแนวขนานกัน เมื่อแสงผ่านแผ่นโพลารอยด์สนามไฟฟ้าที่มีทิศตั้งฉากกับแนวการเรียงตัวของโมเลกุล จะผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกไปได้ ส่วนสนามไฟฟ้าที่มีทิศขนานกับแนวการเรียงตัวของโมเลกุล จะถูกโมเลกุลกลืนค่ะ ต่อไปจะเรียกแนวที่ตั้งฉากกับแนวการเรียงตัวของโมเลกุลนี้ว่า ทิศการเคลื่อนที่ของโพลาไรซ์นั่นเองค่ะ Polarization โดยการสะท้อนนะคะ เมื่อแสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์จะออกมาเป็นแสงโพลาไรซ์ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นการทำแสงโพลาไรซ์โดยใช้วิธีการดูดกลืนแสง ยังมีวิธีอื่นอีกที่ใช้แสงโพลาไรซ์คือ การสะท้อนแสง เมื่อให้แสงไม่โพลาไรซ์ตกกระทบกับผิววัตถุ เช่น น้ำ แก้ว หรือกระ เช่น น้ำ แก้ว หรือกระเบื้อง แสงสะท้อนจะเป็นแสงโพลาไรซ์เมื่อแสงทำมุมตกกระทบเป็นค่าเฉพาะค่าหนึ่ง และนี่นะคะคือรูปตัวอย่างของแสงสะท้อน polarization โดยการหักเหนะคะ เมื่อแสงผ่านเข้าไปในแก้ว แสงจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่ากันทุกทิศทาง เพราะแก้วมีดัชนีหักเหเพียงค่าเดียว แต่เมื่อแสงผ่านเข้าไปในผลึกแคลไซต์หรือควอตซ์แสงจะมีอัตราเร็วไม่เท่ากันทุกทิศทางค่ะ ด้วยเหตุผลนี้แสงที่ผ่านแคลไซต์จึงหักเหออกเป็นสองแนว และนี่นะคะคือรูปตัวอย่างของโพลาไรซ์โดยการหักเหออกเป็นสองแนวค่ะ ค่ะ และหัวข้อสุดท้ายของ polarization นะคะ คือ polarization โดยการกระเจิงของแสงค่ะ เมื่อแสงอาทิตย์ผ่านเข้ามาในบรรยากาศของโลก แสงจะกระทบโมเลกุลของอากาศ หรืออนุภาคในบรรยากาศ อิเล็กตรอนในโมเลกุลจะดูดกลืนแสงที่ตกกระทบนั้น และจะปลดปล่อยแสงนั้นออกมาอีกครั้งหนึ่งในทุกทิศทาง ปรากฏการณ์นี้นะคะ เรียกว่าการกระเจิงของแสงค่ะ และนี่นะคะคือรูปตัวอย่างแสงโพลาไรซ์จากการกระเจิงของแสงค่ะ
การประยุกต์ใช้เครื่องควบคุมระยะไกลที่อาศัยพลังงานแม่เหล็ก เช่น หนึ่ง ระบบการสื่อสารแบบไร้สาย ใช้งานด้านกิจการอวกาศ การสื่อสารระยะไกล โทรศัพท์ไร้สาย โทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบเซลลูลาร์ ระบบการสื่อสารส่วนบุคคล ขายงานสื่อสารข้อมูลท้องถิ่น เป็นต้น สอง ระบบเรดาร์ ซึ่งเริ่มมีบทบาทอย่างมากตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เพื่อตรวจจับอากาศยานที่บุกรุกเข้ามา หลังจากผ่านพ้นสงครามโลกครั้งที่สอง เรดาร์ก็พัฒนาขีดความสามารถให้สูงขึ้น สามารถใช้ได้ในหลากหลายการประยุกต์ใช้งาน เช่น การเดินเรือ การทหารเรือ การติดต่อกับยานพาหนะ การตรวจและพยากรณ์อากาศ เป็นต้น สาม เทคโนโลยีนำร่อง ระบบไมโครเวฟสำหรับนำอากาศยานลงจอด การบอกพิกัดตำแหน่งบนโลก สัญญาณช่วยนำทาง เรดาร์ช่วยหาตำแหน่งสัตว์น้ำ ระบบนำร่องสำหรับช่วยขับอากาศยานแบบอัตโนมัติ การเดินเรือสมุทร กิจการกองทัพเรือ เป็นต้น สี่ ระบบตรวจจับระยะไกล เช่น ระบบเฝ้าระวังสภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลก อุตุนิยมวิทยา การเฝ้าระวังมลพิษ การปกปักรักษาป่า การตรวจเก็บสภาวะความชื้นของดิน กิจการด้านพฤกษศาสตร์ เป็นต้น ห้า ระบบระบุตัวตนคลื่นวิทยุ มักใช้ในงานด้านการรักษาความปลอดภัย การต่อต้านการจารกรรมควบคุมสั่งการ ลำเลียงผลิตภัณฑ์ ควบคุมรายการสินค้า การจัดการทรัพย์สิน เป็นต้น หก การแพร่กระจายข่าวสาร วิทยุเทคโนโลยี การอดูเลตเชิงขนาดและเชิงความถี่ โทรทัศน์ ระบบกระจายภาพและเสียงชนิดตรงสู่ที่พัก เป็นต้น
ระบบระบุตำแหน่งบนโลก หรือ จี พี เอส เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ซึ่งทำงานร่วมกับดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลกในระดับความสูงประมาณ สองหมื่นสองร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถบอกตำแหน่งได้ทุกแห่งบนโลก โดยความแม่นยำจะขึ้นอยู่กับจำนวนดาวเทียมที่ จี พี เอส ทำงานร่วมกับสภาพอากาศ ในปัจจุบันได้นำระบบนี้มาใช้งานด้านต่างๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่น การหาตำแหน่งบนพื้นที่โลก การนำมาสร้างเป็นระบบนำทาง การติดตามบุคคลหรือติดตามยานพาหนะ นอกจากนี้ระบบ จี พี เอส ยังสามารถนำมาใช้อ้างอิงเพื่อปรับเวลาได้ถูกต้อง โดยใช้เวลาจากดาวเทียมทุกดวงซึ่งมีเวลาตรงกัน เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้อง หรือ เอ็ม อาร์ ไอ คือเครื่องสร้างภาพด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ใช้ในการตรวจวินิจฉัยรอยโรคของผู้ป่วย เพื่อนำมาใช้ในการรักษาและติดตามผลการรักษา โดยอาศัยคุณสมบัติความเป็นแม่เหล็กของไฮโดรเจนอะตอมภายในร่างกาย เครื่องจะส่งสัญญาณคลื่นวิทยุที่มีความถี่จำเพาะเข้าไปกระตุ้นระบบอวัยวะที่จะตรวจ เมื่ออวัยวะนั้นๆถูกกระตุ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานตามขบวนการทางฟิสิกส์ และเมื่อหยุดกระตุ้น ไฮโดรเจนอะตอมภายในร่างกายจะคายพลังงานออกมา โดยที่มีอุปกรณ์รับสัญญาณที่ได้ออกมา จากนั้นนำสัญญาณที่ได้ประมวลผลและสร้างเป็นภาพด้วยคอมพิวเตอร์ ต่อมาจะเป็นข้อดีและประโยชน์ของ เอ็ม อาร์ ไอ ข้อที่หนึ่ง เป็นการตรวจวินิจฉัยที่ให้ความถูกต้องและแม่นยำสูง เนื่องจากให้ความแตกต่างของเนื้อเยื่อได้ดี ทำได้หลายระนาบ สามารถใช้ตรวจได้ทุกระบบของร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของระบบสมองและกระดูกสันหลัง ข้อที่สอง ไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดและไม่มีอันตรายจากรังสี ทำให้มีประโยชน์มากในการตรวจผู้ป่วยเด็ก ข้อที่สาม มีเทคนิคการตรวจพิเศษหลายแบบ เช่น การตรวจสำหรับผู้ป่วยที่มีสภาวะสมองขาดเลือดแบบเฉียบพลัน การตรวจหาระดับชีวเคมี เพื่อแยกชนิดของก้อนเนื้อ และการตรวจหลอดเลือดทั่วไปของร่างกาย เป็นต้น ข้อที่สาม สามารถตรวจเส้นเลือดได้โดยไม่ต้องเสี่ยงกับการฉีดสารเหนี่ยวนำแม่เหล็ก และข้อที่สี่ ใช้ได้ดีกับกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นกระดูก และกล้ามเนื้อ
การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่นำมาใช้ส่งสัญญาณเพื่อการสื่อสารได้แก่ คลื่นวิทยุ ไมโครเวฟ และแสงที่ตามองเห็น โดยสัญญาณที่ใช้มีสองชนิด ได้แก่ สัญญาณแอนะล็อกและสัญญาณดิจิทัล การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่นำมาใช้ในการสื่อสารมากที่สุด ซึ่งมีรูปแบบการใช้ที่หลากหลาย ในที่นี้จะกล่าวถึงการใช้คลื่นวิทยุเพื่อการสื่อสารสามแบบ คือ การกระจายสัญญาณเสียงของสถานีวิทยุ การส่งและรับสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ และการส่งและรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย การกระจายสัญญาณเสียงของสถานีวิทยุ เริ่มจากคลื่นเสียงที่พูดผ่านไมโครโฟน ได้รับการแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า จากนั้นสัญญาณไฟฟ้าที่ได้จะถูกนำไปผสมกับคลื่นวิทยุ คลื่นที่ผสมแล้วเรียกว่าสัญญาณเสียงของสถานีวิทยุ ซึ่งจะถูกขยายให้มีกำลังสูงขึ้น แล้วส่งไปยังสายอากาศ เพื่อกระจายออกจากสถานีวิทยุ และเมื่อสัญญาณเสียงเดินทางไปถึงเครื่องรับวิทยุ คลื่นวิทยุจะถูกแยกออกจากสัญญาณไฟฟ้า และสัญญาณไฟฟ้าจะถูกแปลงกลับไปเป็นเสียงที่เหมือนกับส่งมาจากสถานี การผสมแบบ เอ เอ็ม เป็นการผสมในลักษณะที่ แอมพลิจูด ของคลื่นวิทยุมีการปรับแต่งตามลักษณะของสัญญาณไฟฟ้าที่นำมาผสม ในขณะที่ความถี่ของคลื่นวิทยุไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังรูปกนะคะ ส่วนการผสมแบบ เอฟ เอ็ม เป็นการผสมในลักษณะที่ความถี่ของคลื่นวิทยุ มีการปรับแต่งตามสัญญาณไฟฟ้าที่นำมาผสม ในขณะที่ แอมพลิจูด ของคลื่นวิทยุไม่เปลี่ยนแปลงดังรูปขอค่ะ